มีเพื่อนที่สนิทกันมากสองคนกำลังเดินหลงทางกลางทะเลทราย เมื่อเดินทางไปได้ระยะหนึ่ง ทั้งคู่เกิดการโต้เถียงกัน เพื่อนคนหนึ่งโกรธมาก ถึงกับตบหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพื่อนคนที่ถูกตบหน้าไม่พูดอะไรสักคำแต่กลับเขียนข้อความไว้บนผืนทรายว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันตบหน้าฉัน แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางกันต่อไป เมื่อเดินทางไปได้สักพักหนึ่งก็เจอกับแหล่งน้ำกลางทะเลทราย ทั้งคู่ตัดสินใจอาบน้ำที่นั่น เพื่อนคนที่ถูกตบหน้าเกิดจมน้ำโชคดีเพื่อนอีกคนช่วยชีวิตไว้ทัน เมื่อเขาหายตกใจจากการจมน้ำเขาจึงจารึกข้อความไว้บนก้อนหินว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันช่วยชีวิตฉันไว้ เพื่อนคนที่ช่วยชีวิตเขาและตบหน้าเขารู้สึกแปลกใจมากกับการกระทำของเขา จึงถามเขาว่า ตอนที่ฉันตบหน้าเธอทำไมเธอจึงเขียนข้อความไว้บนผืนทราย แต่ตอนที่ฉันช่วยชีวิตเธอไว้ เธอกลับสลักข้อความลงบนก้อนหิน เพื่อนอีกคนยิ้มแล้วตอบว่า เมื่อตอนที่เพื่อนทำร้ายเรา เราควรจะเขียนข้อความลงบนผืนทราย เพื่อให้สายลมแห่งการให้อภัยพัดมา และลบมันทิ้งไป แต่เมื่อมีความประทับใจเกิดขึ้น เราควรจารึกไว้ในศิลาแห่งความทรงจำจากใจ ซึ่งแม้แต่สายลมก็ไม่อาจลบเลือนมันได้ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ครับ หนึ่ง เรามีสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิต สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ก็คือ ให้เราจดจำแต่สิ่งที่ดีๆ และให้อภัยสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้น สอง เราอาจเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะคิดให้ดีได้
Let's go!